มาดูเรื่องของการบริโภคอาหารการกินบ้างเมื่อก่อนเราเคยมีข่าวลือ
ครับ
ว่าเจอเปิดอะไรนะกระบอกของข้าวหลามเจอคางคก
อืม โอ้โฮ
เคยเจอแล้วนะมีข่าวลือแต่นั้นมันไม่เคยปรากฏในโลกโซเชียลเพราะตอนนั้นไม่มีไงแต่คราวนี้มาแผงโลกโซเชียลเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าไปเจออึ่งอ่างในหมูยอ
ฝันร้ายมากเลยนะ ใช่ นานแล้ว อึ่งอ่าง
ใช่
ปลอมปนในหมูยอเนี่ยเหรอ
เขามีการแชร์กันแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะพาตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบแหล่งผลิตหมูยอที่มีการแชร์กันในสังคมโซเชียลกันทันทีนะคะนายแพทย์ชัยวัฒน์ทองไหมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเพชรบูรณ์ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบร้านอาหารแห่งหนึ่งตั้งอยู่เลขที่
ครับ
465 ถนนพระพุทธบาท 6 ตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะซึ่งหลังร้านเนี่ยเป็นแหล่งผลิตหมูยอยี่ห้อหมูทองนะคะหลังจากที่มี Facebook ใช้ชื่อว่าน้องไข่มดวิราวันพลเมืองยศได้โพสต์ภาพหมูยอที่ผ่าซีกแล้วก็มีสิ่งแปลกปลอมเจ้าตัวบอกว่าเป็นอึ่งอ่างโดยซื้อหมูยอดังกล่าวมาจากร้านค้าแห่งหนึ่งในตลาดสดบ้านเนินสง่าค่ะโดยนางสาวพนิดาสอนทองมาเจ้าของร้านอาหารบอกว่าขบวนการผลิตหมูยอจะมีพี่เขยเป็นคนผลิตแต่ขบวนการบดอัดแท่งใช้ลูกน้องที่ชื่อว่านายออสเนี่ยไม่ทราบชื่อนามสกุลจริงเป็นคนทำซึ่งได้ออกไปแล้วก่อนปีใหม่แล้วมีการบอกว่าให้ออกไปด้วยนะคะพร้อมยอมรับว่าหมูยอที่โพสต์ใน
อืม ครับ
Facebook ดังกล่าวเป็นแหล่งที่มาจากของที่ร้านเองส่วนที่อึ่งอ่างพบในหมูยอนั้นอาจจะเป็นจริงถ้าเกิดก็คือเป็นขบวนการบดอัดแท่งที่ให้ลูกน้องที่ออกไปแล้วคือนายออสเนี่ยเป็นคนทำตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อโทรศัพท์นายออสได้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ
เออ
และหลังจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าแหล่งผลิตนี้ไม่ได้รับการขออนุญาตและก็ไม่มีอย.ก็เลยแจ้งให้ยุติการผลิตและหากจะมีการผลิตต้องขออนุญาตให้ถูกต้องซะก่อนส่วนสาเหตุที่พบอึ่งอ่างในหมูยอนั้นจากการตรวจสอบก็คาดว่าน่าจะอยู่ขั้นตอนที่การบรรจุหมูยอลงในกระบอกเพราะว่ามีการสวมถุงพลาสติกใส่กระบอกเตรียมไว้เป็นจำนวนมากอึ่งอ่างอาจจะเข้าไปอยู่ได้
โอ
แล้วก็พ้อไม่ได้เห็นไงจะเพื่อไปบดอัดให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ก็คือใส่ไปแล้วมันก็คงแอบเข้าไปแล้วเราก็เข้าสู่กระบวนการผลิตไปเลย
นั่นน่ะสิ
บดอัดเข้าไปเลย
เป็นหมูยออึ่งอ่างไปเลยนะคะ
โอ้แล้วคนที่ทำก็ออกไปแล้วก็เลยไม่สามารถจะมาให้เหตุผลว่าตกลงแล้วทำจริงไม่จริงยังไงเนี่ย
ตามตัวไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
ก็ ทานไหมช่วงนี้ทานได้นะฮะ
ทานได้ก็
ทานได้ของโปรดผมเลยอ่ะ
<laughs> หมูยอใช่ไหม
ใช่ นะฮะแค่เป็นแค่ที่นี่ที่เดียวครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องตื่นตกใจ
ค่ะ ค่ะ